ก็สวัสดีทุกคนด้วย ขอต้อนรับเข้าสู่ THOP Runner เย้ ก็ตอนนี้เราอยู่ใน THOP Runner อืม เราก็จะมาดูกันว่า ไอ้เซิร์ฟ THOP Runner เนี่ย มันมีอะไรบ้าง เย้
ฉันอยากจะฝันอีกครั้ง
ก็ มีเราพอ มี
สู่โลกแห่งฝันที่เราพบเจอ
ไอ้นี่ขาวๆไม่ใช่ อืม แล้วก็มีระบบ
โลกของเรา
ไอ้นี่
ตัวฉันได้จมลงไป
ก็มีอยู่แล้วล่ะ อันเนี้ยอะไรดีดีดี
ลงสู่ทะเลที่ลึกกว้างใหญ
อืมนี่ก็เป็นธรรม่ดาแหละ
ยินดีที่ได้รู้จัก
ของน่าสนสนใจมันอยู่ตรงนี้
ออกก้าวเดินตามหาสิ่งที่หายไปเรื่องราวของเราสองคนไม่ว่าที่ใดตามหาต่อไปสายฝนที่ร่วงโรยจากหน้าผาทำตัวของพวกเราตกมามันช่างเหน็บหนาวสุดเสียงที่ตะโกนร้องให้เธอนั้นอาจไม่มีใครจะเห็นฉันรักเธอหมดใจ
ร้านค้าเมา เรียกชื่อถูกไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน นี่ ของไซเรน ดอกทานตะวัน แล้วก็ หมวกมังกรกระดูกเหรอ อ๋อหมวกกระดูกหมวกกระดูก <laughs> กำ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ แล้วก็เป็นผ้าปิดตาอะไรสักอย่าง แล้วก็มีเพนกวิน
พอรู้สึกตัวขึ้นมา
กระเป๋า
สู่โลกความจริงที่เราคุ้นเค
กระเป๋าแคนดี้ แล้วก็ผ้าคลุม
ยโลกของเรา
ชุดอีเทิร์น อืม
มันช่างแตกต่างยิ่งนัก
ชุดอีเทิร์น
แตกต่างกับฝันที่เคยพบเจออยากปิดตาลงอีกครั้งแม้ว่ามันไม่เป็นเรื่องจริงก็ตามแต่มันก็ทำให้เรารักกัน
ก็ไม่รู้ว่าผมหายไปไหน อืม โอ้ย เริ่มมึนละ
ถึงเราจะเจ็บปวดหรือเศร้าใจแต่ฉันก็ไม่อาจส่งผ่านความรู้สึกนี้ออกไปให้เธอได้ว่าฉันรักเธอนะใส่น้ำตาที่ไหลอาบแก้มนี้อาจเป็นเพราะเราทั้งสองนั้นเจ็บปวดมากเหลือเกินตอนนี้เข้าใจว่าฉันนั้นไม่อาจมีความรู้สึกที่ฉันนั้นรักเธอเรื่องราวของเราสองคนกำลังจะได้เข้าใจสักทีว่ามันเป็นเรื่องเล็กเป็นเรื่องเล็
อ้าว โอเคโอเค แล้วก็ชุดมาอู อันนี้ไม่จำกัดเลเวลสามารถซื้อได้ อันนี้หัวลิง เฮ้ย ไม่ใช่หัว เออ หัวหัวหัว หัวหัวหมาหัวหมี หัวหมี อันนี้มันหัวกระต่ายนั่นเอง ไอเทมขายดีก็
ก
รู้สึกว่ามันจะมีบาทหลวง เปียเทพเปียโลมา แล้วก็ อะไรอะ บาทหลวงมังกรอสรพิษ อันนี้ไอเทมเปลี่ยนชื่อ อันนี้เป็นทรหง เอาไว้ของหาเพื่อน อะไรงี้ ส่วนอันนี้เป็นชุด ชุดชั้นบอสนั่นเอง
สิ่งที่เราต้องการก็เพียงแค่เธอไม่ลืมรักของเราไม่ว่านานเท่าไร
ก็ถ้าตอนมาเปิดเซิร์ฟใหม่ๆมันก็มีขาย ห้าพันยา
ถึงแม้ปาฏิหาริย์หรือจุมพิตที่ให้ฉันมาเรา
แต่ตอนนี้มันกลายเป็นศูนย์ทีอาร์ เราก็ซื้อไม่ได้ เวลาส่งมันก็เป็นอย่างนี้
ไม่ต้อง กา
เราเห็นว่าทีอาร์เราเป็นอย่างนี้แค่เราเป็นอย่างนี้
รฉันยังคำควรหาความฝันแห่งนี้เพียงยังต้องการความรักของเธอผู้เดียวหากแม้เธอยังยืนอยู่ที่ตรงนี้จะกอดเพียงแค่เธอไว้ผู้เดียวมีแค่เธอมีแค่เธอตอนนี้เข้าใจ
ที่จริงมันไม่สามารถส่งได้ ก็ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน เย่ แต่อันนี้สามารถใส่ได้ ซื้อได้ด้วย
ต่อจากนี้ไปต้องยืนด้วยขาของฉันอยู่ด้วยตัวเอง
อันนี้เป็นไอเทมธรรมดาเหมือนเดิมทุกอย่าง
รอยยิ้มเธอและความเจ็บปวดฉันจะขอยอมรับมันด้วยตัวของฉันเอง
อ่านี่ไงชุดนักเรียนชนะ จากชนะนั่นเอง อันนี้เป็นพวกเซต
ร้องออกไปให้เธอได้รู้ความรู้สึกก่อนที่ฝันนี้มันจะหายไป
ถ้าเราไม่อยากเปลืองตังค์แบบ
จงร้องออกไปเสียงที่ฉันพร้อมจะบอกเธอว่าฉันรักเธอมากมาย
ซื้อแบบสามสิบบอลแบบเยอะๆอะ เราก็มาซื้อตรงนี้ได้เหมือนกัน
จงร้องออกไป
โดยที่มันจะคุ้มกว่าแน่นอน
เสี ยงที่ฉันพร้อมจะบอกเธอฉันรักเธอเหลือเกิน ฉันอยากจะฝันอีกครั้ง
อืม โอเค
สู่โลกแห่งฝันที่ฉันพบเจอ
แล้วก็เซิร์ฟนี้เขาบอกว่ามีการพัฒนาเร็วกว่าเซิร์ฟอื่น
โลกของเรา
คือมันจะมี เวล่า
ตัวฉันได้จมลงไป
เย่ กาฮารุด้วย
สู่ทะเลที่ลึกกว้างใหญ่
นะ เออ อืม แล้วนี่ก็เป็นชุดฮารุ
ยินดีที่ได้รู้จัก
ชุดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่าเวล่ากับฮารุเนี่ยจะมีความ น่าสนใจตรงไหน ตรงนี้เป็นชุดนั่นเอง มันก็ ไม่บวกอะไรเลย ก็ประดับอะนะ มีไว้ประดับ ส่วน ผม ก็จะเป็นอย่างนี้ มันมีอันเดียวอะมันไม่มีชุด ก็ไม่รู้เพราะอะไร อืม ก็ ทุกอย่างที่ฮารุใส่เนี่ย คือมันจะ เอ้ย อืม มันจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นเซตของฮารุ ไม่ใช่เซตผสม แต่มีอยู่ชุดหนึ่งที่ฮารุยังพ่าย คือเพลขั้นสี่ ฮารุสามารถใส่ได้เป็นชุดเลย นี่ด้วย แล้วก็นี่ด้วย ได้เป็นเซตเลย ส่วนเวลาก็ เป็นเวลานะ ก็น่ารักเหมือนกัน เย่ เรามาดูกัน ตรงนี้คือชุดเวลา นี่ ก็ ชุดเวลานั่นเอง น่ารักกันเลย นี่ นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น หน้ากากวันพีซ ไอ้ร้อน แล้วก็ ซื้อไปฝาก ปู่ป้านะอาหลาน โอ้ย เมาส์กดไม่ค่อยติด ก็ซื้อไปฝากปู่ป้านะอา ญาติพี่น้อง ก็อันนี้เป็นสีขาว ไม่ลบ อันนี้คือ อะไรไม่รู้ นาฬิกา แล้วก็ ด้านหลังเป็นปีกอันนี้ เหมือนของเซิร์ฟเกาหลีเลย ตอนนี้ก็ตามทันแล้ว ยกเว้นบางอันนะ นี่สัตว์เลี้ยงเป็นค้างคาว สัตว์เลี้ยงค้างคาวเนี่ย มันจะบวกด้วย อืม บอกแรง ที อาร์ เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรงบวกหนึ่ง ความเร็วบวกหนึ่ง โชคสามสิบ กดนั้นยี่สิบ อืม เมื่อเทียบกับค้างคาวสีเหลืองก็ ดีเหมือนกันนะ แต่เซิร์ฟไทยไม่มีขาย อันนี้เป็นมังกรขั้นสาม แล้วแต่ของจะเป็นละตัว อันนี้เป็นมังกรกรีก นั่นเอง มังกรเวล อืม มันก็มาขายในร้านค้า ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งล้าน ที อาร์ ส่วนอันนี้จะเป็น สัตว์เลี้ยงกรุ๊ปเลือด เอ บี อันนี้เป็นผู้หญิง อัน อันนี้เป็นผู้ชาย อันนี้ก็เป็น สัตว์เลี้ยงจากสปอนบ๊อบ ก็จำชื่อเรื่อง อุ้ย อามุ อามุนี่ก็ ยังไม่ได้ซื้อเพราะเราไม่ใช้ ก็ซื้อมาเลยละกัน ก็มันจะมีชุดแปลงร่างอามุ ชุดไดมอนด์ฮาร์ทอะไรเงี้ย นี่ อืม ก็ใส่ๆมันไปเลยละกัน นี่ก็เป็น เออสัตว์เลี้ยงเฉพาะอามุนั่นเอง แล้วก็สามารถซื้อใส่ได้เหมือนกัน สเตตัสโกงเหมือนกันนะเนี่ยอามุ เออ โอเค นี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยง คิตตี้ แล้วนอกนั้นก็เหมือนเดิม แล้วก็อันนี้เป็นเจ็ดวันอะไรของมันไม่รู้ อืม อันนี้ก็ โอ้ ใช่ ชุด นี่นี่นี่ อ่าอลินอลินอลิน มีอลินนาเบลด้วยอลินนาเบลกับอลินฮารุนั่นเอง นี่ก็ ส่วนในพยาบาลคุโรก็ไม่ไม่มีขาย ส่วนนี่เป็นไอเทมแต่งงาน ไอเทมใหม่เลยแกะกล่อง เท่เลยทีเดียว ต่อมาก็เป็นชุดคริสต์มาส ก็เออนะ ต่อมา ชุดนี้เป็นเซต เซตองครักษ์อะไรสักอย่าง แบบ อันนี้เป็นเซตคนสมัยก่อน สมัยเอโดะอะไรสักอย่าง บาบาบา แต่ ส่วนอันนี้เป็นชุด Alice in Wonderland ใช่ป่าวะ รู้สึกว่าจะชื่อ Hatter น่าจะใช่นะ แล้วก็ ชุดแต่งงานคุโระ เย่ สวยเหมือนกันนะ แล้วก็มีชุดคริสต์มาสด้วย สำหรับคนที่พลาดในช่วงคริสต์มาส ก็มาลองกันได้ มีชุดแต่งงานยูกิ ชุดคริสต์มาสก็มีนะ แฮ่ น่ารักจัง ชุดแต่งงานพาดา อันนี้เป็นไอเทมตำรวจแต่มันไม่มี แล้วก็เป็นชุดนักเรียนจากฮารุฮิ ส่วนโบก็เป็นชุดนักเรียน จากเรื่องอะไรสักเรื่องนี่แหละ ในสื่อก็เหมือนเดิม นอกนั้นก็น่าจะเหมือนเดิม อืม ก็ อันนะ ก็มันก็มีอะไรอีกวะ อ๋อใช่ ใช่ใช่ใช่นี่นี่นี่ มันคือชุด ชันบอส แต่เราผสมไม่ได้มันขาดของ แง่ แล้วก็มีอะไรอีกวะ อลิคอน ผสมไม่ได้การไม่พอการไม่ครบ แง่ อืม ก็ มี ชุดชันบอส แล้วก็มีชุดหมาป่า ชุดมังกร เก้าหมื่นเก้าพันทีอาร์ ถ้าใครไม่อยากเสียทีอาร์ เก็บการให้เหนื่อยก็มาผสมแบบแคสได้เหมือนกัน อืม เราก็มีหลัง เป็นภาษาไทยหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นภาษาไทยด้วย ตรงนี้ก็คือของนั่นเอง เป็นกระเป๋า เป็นเป้อะไรก็ว่าไป อืม นี่ก็คือตัว ของ เอ่อ ตัวนี้ <laughs> อืม แล้วก็แต่งแต่งไปมั่วๆ เวลาเราจะไปเดินเล่นเราก็ เอาแบบตาแดงๆไว้ก่อน อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันตาแดง โอเค ส่วนอันนี้เป็นฟาร์มนั่นเอง เราก็ลองเข้าไปดูหน่อยละกัน อืม เห็นเขาบอกว่า มีไอ้นั่นด้วยนะ เป็นฟาร์มแบบ ฟาร์มแบบใหม่ อ่ะฮะ เป็นฟาร์มแบบใหม่ละ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราพาไปดู ฟาร์มแบบใหม่ มันจะเป็น แบบนี้ เป็นฟาร์มแบบนี้นี่เอง ไม่ใช่ อันนี้ไม่เกี่ยว นี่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  สำหรับคนที่เข้าฟาร์มนี้ไม่ได้ ต้องไปติดตั้งแบบฟาร์มก่อน นี่ พิว เป็นไงล่ะ เทพเลยทีเดียว ส่วน ตรงนี้เอาไว้เก็บเกรด ฮ่าฮ่าฮ่า ให้เก็บเกรดโดยเฉพาะ เราสามารถยืนบนลาวาได้ ลอย อืม แล้วก็ มีฟาร์มหิมะด้วย ฟาร์มหิมะนั่นเอง นี่ แล้วก็มีของแถม เป็นเอ่อ เศษซากโครงกระดูกของสัตว์ มากมาย มีน้ำแข็งด้วย หนาว เออ แล้วก็มีไอเทมนี้ด้วย เป็นบ้านในด่าน สนามคนเป่าขลุ่ยนั่นเอง ค้างค้าง อืม นี่ก็เป็นไอเทมแต่งงาน นี่ก็เป็น ไอเทมแต่งงาน เอ่อ หัว โครงกระดูก แล้วก็ของในสนาม ไฟนรกละกัน เย่ อืม อันนี้มันเป็นกล่อง ที่ ไม่ได้ไม่ได้ มันคือจิตวิญญาณ นี่ก็คือ เป็นรั้ว ใช่ เป็นรั้ว ส่วนอันนี้ก็ เหมือนเป็นที่เผาอะไรอย่าง ผลึกน้ำแข็ง หอน้ำแข็ง อันนี้ก็เหมือนศิลาอะไรสักอย่าง เอาไว้ประดับ ส่วนอันนี้เป็น ของสปอนบ๊อบ อันนี้ร้าน Krusty Krab แล้วก็บ้านสปอนบ๊อบ บ้านอันนี้อีก นี่คือกรอบรูป แล้วก็ที่อาบแดดสปอนบ๊อบ อืม แล้วก็มีเคโรโรยักษ์ด้วย มี ของที่เกี่ยวกับเคโรโรก็มี
ฉันแค่เห็นข้อความที่เธอทวีตฉันก็เลยแค่ทักเธอไปเท่านั้นเธอไม่ต้องใส่ใจอะไรกับฉันไม่ต้องตอบฉันหรอกคืนที่เราพบเจอแล้วแยกกันที่ฉันหันหลังกลับไปเลี้ยวมองแค่อยากเห็นว่าเธอโอเคปลอดภัยไม่ได้เดือดร้อนหรอก
มีมีครบทุกสีเลย มีอันนี้ด้วย โอเค นี่ก็เป็นที่นั่งของเคโรโร เอาไว้ไปนั่งกับเคโรโรกันในเกม กินเนื้อที่เหมือนกันนะเนี่ย คอย นี่ ไฟจราจรด้วย ประมาณว่า เฮ้ย อะไรตรงนี้ไปไม่ได้ ยูเทิร์น อืม มันต่างกันยังไงอะ อ๋อ สีส้มสีแดง สีอะไรเนี่ย สีดำ สีน้ำตาล อันนี้ก็เป็นเลโก้ เป็นเลโก้ ก็เป็นเลโก้ สวยเลย อันนี้ร้านขายของ ฟู้ด อือหือ ลก แค่นี้แหละ แค่นี้ใช่ไหม พอแล้ว พอแล้วนะ จะหมด จะหมดเนื้อที่ฟาร์มอยู่แล้ว นี่ก็เป็น ไอ้นั่น ทางไป สถานีรถไฟที่นั่ง นี่ก็คือของทั้งหมด นี่ก็เป็นเคโรโรเลนเจอร์ เราก็สามารถนั่งตรงนี้ได้ด้วย ไอ้ ไอ้นี่ไง นั่งบรรเลง นั่งบรรเลงเพลง นี่เรานั่งได้เปล่า ไม่ได้ นี่เรามาเป็นแม่ค้า แม่ค้าขายของ เย่ นี่ เราก็ สามารถนั่งได้มั้ง นั่งได้ พิงมีชานชาลารถไฟ ก็ ถ้าเราซื้อทั้งหมดนี้เราก็ เปลืองเหมือนกันนะ โอเค งั้นเราก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า อธิบายมาตั้งเยอะละ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ